รถกระจายกับจับ มาได้ตอนไม่รู้รถเลยกว้างหน้าจะนักลบ ปลัดกล้องเถอะนะ เปียกชาติ นี่กางเกงในจนต้นตุ่มไปเตี๋ยวว่าพัน ไม่ ไม่ใจได้หนุ่งไม่รู้ไกลหว่าได้มั้ง แต่ไม่หนุ่งจริงนะไม่ใจเหลืองเลยนะว่าจะใจนะ เอ็นแล้วไม่บ่รออืม
เอ็นปอนกาเกตแล้วแหละ อันนั้นว่าปาน <laughs> พี่ไตหนูนั่งได้นั่งอยู่อย่าไปมั่วละ บายไต เออ ไม่นุ่งกางเกงน้อยทีหลังก็ไม่ให้มา
ใช่อะ
มาอ่านที่ละปินแอ่งจาดเราคนยิ่งไม่นุ่งเกงในนะมาเพื่อ
มารถไม่ใช่แค่กางเกงในบินไปจ้ะ
อ๋อ คำแรกโต้กันนะ ตึงน้องนี่มากันไล่คน
กามาคนเดียวมาจูมาไหม กี่กราดจะเริ่มประเกียรตินี่ โอ้ที่ตาย จริงนากราด
นากราด
กา ท่านรู้แล้วแต่ก็ยิงกันแต่เจ้าอึ้ง
อย่าจู้ละ อยู่ไอ้แหน่งแหน่งตัก
เจียวนาครวน ดนเจเล่นก็ทำให้วิ่งช่อง
จอย
แล้วก็ปิดไว้ทำไมเลย ตั้มใจไม่รู้กันแล้ว ตั้มเจเล่นแต่นู้ปิดเลย
แอนก็ไหวไม่ล่องตี
แต่ปากีล่องเออดน แต่ว่าวิ่งต่อได้อะ
เดี๋ยวถ้ากูก็ตั้มจอดจอไง นะ
อันนี้ติดต่อเจ้าแกน้ำรถเสร็จเลยแกไม่ได้วิ่งเล่นนู่นแก
อ้าว มันแรกอยู่ไม่ได้ใจแล้ว
บายแต่อาณาจะเริ่มระเกียดนี่นะ
เออตึงน้องไม่โตมาแต่ชวน
ไม่ไม่โตมาไม่ได้เที่ยวเตรียมโยกี้ก้มขึ้นอีตาย
ไอ้คนแก่นี่แกมีก้มขึ้น
อ๋อเนี่ยเด็กจบ คนแก้มกวาดไหน ใจปักมัดหมากปลักของกันเล่นแล้ว พอเล่นแล้วใจจะขึ้นเรือนั่น กันไม่ใช่ต้นเปล่าแล้ว
อ้าว ใจแรงหัน
ให้เลยแรงปลื้ม ทีนี้จันกลัวเรื่องโต๊ะกลมขึ้น วันดีจันเคยโต๊ะกลมขึ้นตีหนึ่งแล้ว
อ๋อน้องนี่เคยโตก้มขึ้นตีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวแต่ ตีหนึ่งไม่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน อ๋อเออตีหนึ่งอันนี้แต่ว่าจ้องหน
อ้าว ตีหนึ่งจ้องหน
กา
เห็นปอดเจ็ดตีแรกกันมาหยอกขึ้นวิ่งเสีย
ไว้วิ่งอันนี้แต่ว่าพอดีแจ้งความ ตึงกลัวหลักฐานไม่เพียงพอ
อ้าว
ก็เลยนอนรอเพื่อรูปคดี เป็นว่าพอเจ็ดจ้องตีหลักฐานเปรียบเลย
เออ ไอ้น้องมาแจ้งความไหม
มา มาแจ้งความติดเนี่ยติดโรงพักเรื่องปลาเกียรติ นายรู้ไปไหนเม็ดอยู่นั้น
นาย
กะไม่ต้อง
กุ้ง ของแจกอย่างที่เหลือกเยอะเลย ผมมากูไม่เปรี้ยวกูกินไม่ได้ ยังไม่ได้ทำแจกครับน้ำท่วมเยอะที่บ้านนายบงหลาน้ำท่วมมากับที่บ้าน น้ำลึกขนาดไหนในบ่อปลาลึกครั้น ฉันถามที่บ้านบ่อปลาก็อยู่ที่เรือนนี่จริงมันรู้ว่าหม้อน้ำท่วมไหมน้ำไม่ท่วมมันเราสูงสูงเออไอ้คนปีไม่มึงไปไหนเห็นไปต้องคนเมียไปลำพือ ไปดำเพื่อมพือไปรับทางอาพัน ก็ให้นายกให้อยู่เลย ทางอาพันขอให้พวกที่ทุกอุทกภัยน้ำท่วม มึงน้ำไม่ท่วมแล้วขอให้ใจคนเราโยโบทำเลยกูตึงน้ำไม่ท่วมกับปาดซีกูเสียทุกปี อ่ากูเสียเพ่ใช่มันที่กูเสียแล้ว อันนี้นี่เรื่องไรแต่ว่ากูต้องอายุโบอยู่กูน้ำไม่ท่วมที่บ้านกูฉลาดกลัวคุณอุบายไอ้เมียพูดน้ำประปาให้เล่นเรื่อง นั่นเออเมียพูดน้ำประปาให้เล่นเรื่องถึงน้ำประปาแต่การดิดนี่เออพอผู้ใหญ่มาใต้รูปนึกว่าน้ำคลองขึ้นมันเลยของแดงเปรบดิ น้ำประปาเออแดงเปรบนึกว่าน้ำคลุ่น ผู้ใหญ่มาใต้รูปพาไปส่งในอำเภอได้รับเรียบร้อยห้าพันร้อยเนี่ยความฉลาดให้กูจับจ้องพันที่มอกูยืมก่อนขอให้ครับให้กูยืมร่องพันยืมกับไรกูเสียค่าน้ำประปาได้เลยกว่าเจ็ดพันสองอ่า จ้าปรีดไป ก็ว่าแล้วว่าถือกินไม่หมดกดกินไม่นาน ฮะในถือกินไม่หมดกดกินไม่นานเรื่องนี้แน่นอน ใครไม่เชื่อก็อย่าลบลู่เออทีนี้การเดินทางในวันนี้ฉันให้นายบองหลาและนายสมอไปฉันให้เวลาสิบห้าวันทันไหมที่มาวันที่มาวันทันไหมที่มาวันนี้กี่เดือนนะหมอ เดือนครึ่งมึงไอ้บู ทันหรือเปล่านายบองหลาสิบห้าวันนะ ตั้งเดือนครึ่งทันลุยกับเอา ยังโง่กูอีกใครบอกก็เดือนครึ่งสิบห้าวันมันครึ่งเดือน มีสมองคิดหรือเปล่ารู้นักหน้ารู้แล้วว่ากูโบอยู่ครึ่งตั้งอย่างป้ามาปืมปรีดก็ ตัวเองจะลาดผมมากูกับกูไม่โบเลยยังไม่โบเลยได้มากูจำได้มึงอันตอนขึ้นโรงเรียนปอสามขึ้นปลอมครูเด็กโง่กันตั้งห้องทำไมนายบองหลาไอ้หมอเกือบตกประโยคขาดเรียนหนังสือเกือบตกเด็กโง่ตั้งห้องแล้วนายบองหลาล่ะผมเกือบพานกับ เกือบเกือบพานนะนายโบ แถมยังโบอยู่อีกหนึ่งเพราะไอ้เพื่อนรู้แล้ว รำคาญกันเนี่ยคนเรากันดวงปากไม่ดีเล็กได้ไปตกไม่เกี่ยวมันอยู่ที่สมองมากกว่านะเพราะนั้นเดินทางวันนี้เลยไปวันนี้เลยเรากระหม่อมพร้อมที่จะจัดการให้ในในปัญหานายเอ่อ สมอก็ไปวันนี้เลยเรากระหม่อมไปวันนี้เลยแต่เรากระหม่อมอยากให้ม่อมพอจะรับลูกของเรากระหม่อมไปเลี้ยงดูในราชอุปถัมภ์เรากระหม่อมลูกหลายคน นายสมอนี่ลูกเยอะ พระเจ้าค่ะ ลูกกรักกรัก ลูกเยอะจังเลยทำไมคนอิสลามนี่ลูกมากละจ๊ะ คนอิสลามต้นมากลูกมากตั้งเพ ใช่ทำไมลูกเยอะคนอิสลาม ลูกได้มากเพราะพระวุ้นจิ้นแจงครับ พระวุ้นจิ้นแจงว่าเพื่อพระวุ้นจิ้นว่าบังอาจ เกี่ยวไรแต่บังไม่อาจแต่ลูกที่มาแต่นั้นนะ บ้ากันกัน ลูกมากเออลูกได้คน และลูกหลายคนที่เลี้ยงดูไหวก็พอโยพอกินไปนั่นเลยก็อดไปมั่งกินไปมั่งกันเลยแต่สถานการณ์เออดีแล้วเลี้ยงดูลูก
ห้ามนะแม่ไม่บ่รอโยมันรอก็ดูแรงนะ
อย่าไปว้าวนะ กามว่า ไป เออ ช่วยนะมานานแล้ววะน้อง
กามาแหกวันเย็น เห็นก็ว่าลำดูลากันเลย
เออ
ไก่เดียม
เออ
เห็นจันมาไหม
ก็รำเหล็กนุ่มนู่นเหล็กมัน ตีออกนู่น
รำเหล็กตีออก
เออ
รำไม้ก็แหลกนู่น
รำไหวจากจิต
จากจิตเราไม่ตันออกจากรูปาน ที่ร่างอยากเก็บรำ เราว่าอุ้งก้าวรักเดียวตัวละเจ็ดแหละ ไอ้ได้เดี๋ยวแจ้งเจ็ดเดียวละ ไม่มันนั่งไม่ใช่ไหนนะ
เออ นั่งก็เล่นนานเลยไอ้ตึงนองปึงมา
การนึกว่าเดือดร้อนรำกลางคืนเลย
ทีหลังก็จัดไหมน้องเออ
จัดแล้ว
เออ
อย่างกันก็ได้รถจ้อจ้อ
อ๋อ แกต่ำเองไงไปยุ่งไงนะ แกหอบได้แหละ
หอบใกล้
นายกก็ให้เอง
ก็นายก
เออ นายกมานุษย์ ตันเป็นนายกอบจ
แต่แกไม่ใจกุนก้อน
ก้นคอน
อยู่ตรงกล้าจันวะ
ปลือโร
เห็นว่ามานุษย์ อันเหลือป้านหัวใจมัน ใจแกไม่เจอปลารามาควักมา
อ่ะ แกเจอมาโดดไม่ใช่มาแต่ละโดด
ไม่รู้ นี่จอเจ้าอู้
เออ
ร้อยนะแกเจองามนะ จอเจ้าอู้ กำนันมุก
ลูกกำนันมุก
นายกปาก อันนี้ผู้ใหญ่ลิน
นะ
ร้อยนะ เลขาเจอได้ก็
เจอตา
รองนายก
เออเจอตา
อ๋อเลขาตา ชื่องามนะแกนะ
ไอ้ตึงน้องไม่เลยดูร่า
จบเลยกับไก่เลี้ยม ไก่เลี้ยมว่าดูร่าจนจบตุกตีไก่ว่าร้อยว่าน้อยเปิดให้เต็มตีเลยพอดูร่าวะ กับดูร่าจบเลยก้องก้อง
อัน
อัน
ว่าเพื่อดูราเลี่ยม
อ๋อว่าร้อยเลยจนจบ
ยามเอ้ยมายามคำ ป่านนี้มันยามแม่พระเวลา
ผมไกลไกล แควนปันแต่จริง
ลูกนี้ตั้งโรงเอาไว้ท่า แม่เฮือแม่มาเป็นเป็นแรงใจ
ปอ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  ร้อยนะดูรา
อ๋อจบเลยบายใจ
อ๋อเออแต่น้องมาไล่คนในจากบ่อลอก
ามากันไล่กันรถ จ้านขับรถมาเอง ขับมาได้ตอนหนึ่งรถกระจายขับจับ
เรื่องกรอบได้หรือถ้ามึงเป็นปลาสักนิดนึงปากยาวเลือกกรอบเนาะ
หลังนั่นหลังนั่น คนปลอปลบปลำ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 เลิกเลิกไม่ไป
นายดิกสัตตาจะบวชแต่ลูก
ปรับ
ถ้าบวชด้วยศรัทธาพ่อก็ยินดี นะ สีหน้าก็ของพระพุทธเจ้านายนายดิกรู้ไหมว่าได้แก่อะไรบ้างข้อหนึ่งว่าเพื่อ
ปลำปลำปลัด
ห้ามนำกล้องไอ้ไรห้ามปลาพลัดโอ้ มันว่างามกาตัด อาจารย์กว้างจะไปแปลเอง ข้อสอง
ปลำปลักปลับ
ข้อสองว่าเพื่อก็
ปลำปลักปลับ
ห้ามปรับปรับห้ามหลักจับ ข้อสาม
ปลำปลิ้นปลุกเล็บปลุกเล่น
ไอ้ไรก็ว่าห้ามบิดเครื่องมันปลืน กำไดรุ่นและสิ้นข้อสาม ห้ามปิดลูกเมีย
ปลุกเล่น
เออผู้อื่น
ปลับ
ข้อสี่
ปลำปลดปลดปลดแปลด
ห้ามพูดปดปดแทด
ปลับ
ข้อห้าลูก
ปลำปลืมปลุกปลาปลับเรา
ไอ้ไรก็ว่าห้ามดื่มสุรากับปัดกับเราเฮ้ย ไม่กว้าง ต่ำจุดโซนมัดอยู่เตะ
กระหม่อมจะทำทุกชีวิตทำจากที่กระหม่อมจะทำได้ จะทำตุ้มเต แรงกายยอมเสียสละชีวิต เดินทางออกก้าวไปนำเพื่อกันจะในนี้ จะเอาชีวิตไปทิ้งที่กระแดง กระหม่อมจะต้องไปวันดีให้ม่อมพอตรงมีความสุขสบายในประเทศเรียวกันถ้าเดินทางวันดีเลย
ขอบใจนายบงหลานี่คนไทยแท้ๆไทยแท้ๆครับก็ดีมาก เดี๋ยวต้องผ่านประเทศเขมรด้วย
โอ้ยอย่าไปไปกับโจจับไปแล้วไปติดร่างกับเบนนั่นโอ้คลักคลัก จริงเวทนาลำบาก
ก็เลยครับ
จริงไม่ได้ลำบากเดี๋ยวตกจับเรา
โอ้ไม่กล้าไป
ครับไปตั้งใจได้เล่า
เออก็ดีแล้วเมืองพี่เมืองน้อง
ประโยคการเลี้ยงไม่ตกบนร่างกาเบนจริงเลี้ยงอยากเปลืองเปลงไพรไรไก่แอบปัว ไม่รู้กว้าง
โอ้ฟังภาษาไม่ถูกครับนายสมอนี่คนไทยแท้ๆหรือเปล่า นายสมอ
พระเจ้าค่ะ
นายนี่ไทยพุทธหรือเปล่า
คือวันฮัทครับ กูต้องม่อมจูดใจ ก็ตามว่าไทยพุทธไม่เกิดวันฮัทไอ้บ้าวะ ก็ว่ามึงไทยพุทธว่ามุสลิม
แค่
ก็บอกนี่ บ้านเดิมอยู่ไหนตัว
บ้านเดิมอยู่ยะลา
อ๋ออยู่ยะลา
เอออยู่ยะลาทีนี้จะรีร้อนเพื่อเลยไปอยู่ตัว
ทำอาชีพอะไรตอนนี้นายสมอ
ขายโรตีพระเจ้าค่ะ
ร้อยใกล้โรตีไอ้โมเราเดี๋ยวคนบ้านเราจบแก่ตายกับโรตีบางโมนี่จริง ไอ้พวกบังมาใกล้โรตีเมียกูว่าเจ้าบังใช่ใกล้จองเป็น บุยตายไม่จะมันรู้ว่าบังใช่มาให้ตอนจะจอดเวเยียว เมื่ออันเล็กที่กวัดเคยมันเลยมากวัดโรตีกูเห็น ไม่จำลางตี กันแรงมีเครื่องไม้อาลานอาลานอาเล่นเลยบลือ
อย่าแรงเปรตๆแต่คุณไม่กินโรตีคุณฉลาดในการทุน
จริงเพราะฉะนั้นการเดินทางวันนี้มั่มปล่อยใจไปเลย
ถูกต้องไปวันนี้เลยนะ
เราจะม่อมก็โรงเรียนผมยังไม่ได้รับเช็คมาม่าน้ำท่วมครับ
ก็ยังไม่ได้
ครับให้ผู้ใหญ่มาใต้รูปแล้วแต่เมนวีแววที
โอเลย
ครับผมบุ่งเล็บไปแล้วว่าก็เป็นรถต้มยำกุ้ง
ของแจกอย่างที่เหลือกเยอะเลย
ผมมากูไม่เปรี้ยวกูกินไม่ได้
โรกี้ก้อย มาจอยอย่าวะมาก็ไล่พอตาน พอตานเล่นไล่ไหม พอได้แชทกันมองดุกๆอ่ะ นอนไม่เคยรับเลยจงนี้ เปิดเฟซตลอดเลยอ่ะ ก้าวไปเลยมั้งดังเฟซจ้านจนโพดโหลบเจียนมากกว่านั้น โอ้จักอีเล่น ดูไหมนี่ติดตอนก้อนนี่ติดสัญญาณไวไฟ จอยอ่ะเน็ตไง อ๋อเน็ต ตีไอ้เน็ตเตียบจากตอนก่อน อย่าไปยุ่งเลยนะ เล่นกันทุกวันจำโยมันจะคอยได้นอนเด็กมันไล่มาตั้งโยเลยอ่ะเห็นไหมก้าวแล้วเห็นไหม คงไกลนะคงยันนั่นแน่ เด็กจ้องมาลุยแม่ที่ลูกตายตายวงเนี่ย จังเสียโอ้จ้องข้อความด้วยแม่ อ่ะกองจานกองจานอ๋อไม่จานลืมไป ตอกขึ้นจอยอ่ะตึนกันแล้ว ก็ไอ้ตรงเควสไม้เดี๋ยวไปอ่านเลยก่อน แหวนกับมาไม้แล้วตาก็ไม่ดี อ๋อดีปอบเลวแหวน อ๋อยัดแนมเปลือกลูกเมี่ยง อ๋อ อ๋อแม่ครัวโรงเรียนนะเล่นเควสกันแม่ครัวแกนี้ ส่งไลน์มาแล้วแม่ครัวเล่นไลน์กัน กับข้าวเป็นไงมั่งโอ้ อาจารย์กินเกี้ยนพื้นแล้ว เล่นอยู่พฤติพิมพ์ไม่โต ก็ก้อย ก็ใหญ่กูอะ โล อืม ยัดแม่ม ได้ลบมาแล้ว ก็ยัง ว่ากินแค่นพื้ ก็ก้อยสระอี อ่านอนนู่ ก็ไก่สระอีนอนนู่ ร้อยแค่นเพื่อร้อย อ้ออีบ หมอมา อ้ออ่าง ย่อยักษ์ ปิดแล้วอ่ะ กลางไทยนะ อ๋อเออปิดแล้วโยมเออไม่ไม่ใจร้อยแล้วเอาหมอมาออกใส่รอเรือนะ เออว่าใจนั่งซื้อมันกดกด กินร้อยหมาก แกงปลาปุ้ง ไม้เนื้อปลายังแต่อย่านัด ส่งแม่แม่ขวดโรงเรียนในโหลมั่งนี่ ส่งกันทั้งวันเล่นเล่นไล่กันอยู่ตลอดเลย นี่กา ใบใจอยู่แล้วฉันนั้นส่งไปส่งมากันตั้ง อ่าแม่ขวดส่งกลับมาแล้ว ส่งว่าปือวะ ตำให้เด็กเลวอย่างปากปลีดอ๋อไปว่าอ๋อ
ที่มานั่งหน้าโรงนี่โอ้แต่งตัวหอมเจ้าเจ้านั่นมันนี่มาไล่คนเจ้าเจ้ามาเที่ยวงาน ก็อี มาเนยน้อง
แม่ไม่บอกลอกอ่ะ
ห้ามนะแม่ไม่
เอ้ย มันได้ลองไก่เป็นนี่แหละ
อะไรแค่นุกจริงหมดจอบเรา แม่เป็นคนสนุกสนาน
อ๋อลองเป็นเป็นกู เออ ลองเป็นเป้หันกล้องเบอร์ตรงใจก็ลองเป็นนั่นเพลงไอ้แม่กาใกล้ลูกตอน ที่ยกให้เล่ตั้งมูนนั่นเลยแต่นี่ที่กูชูมัดชูขึ้นมาหนึ่งมัดชูสือไปปัดหรือสือไปแกงพาไปเบกับแม่ยายนี่ที่กูชูมัดยังในรถอีกสองมัดไอ้นี่กูสัตว์ปลอไม้เมล็ดนายังอยู่แต่กับจ้องตุดนี่ที่กูชูมัด
หน่วยไรนะ หันเพลงแม่กาใกล้ลูกตอง
เออ เพลงเจ็บโยลองหายนี่ไม่เจ็บปากหมา กินไม้กล้องกินหน่วยได้เจ๊ไอ้ได้เจ๊ไอ้ตีรองต้องจำกำดังอีไตนะ ไอ้ได้เจ๊เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ
ใช่
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาเหล็กยนต์มาเขี่ยก็ไม่หาย คันจริงกันโยบแล้วนะ
กางเกงเอือดตีไรมันคันไข่ทุกที
ลอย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 
โอ้โห ได้ปล่อยบ้าเลย พระจนใหญ่เป็นลมหน่อยแกบ้าพอ ป้าป้าแกว่าปานเจ้าเลยอย่างนุกเลย ใหญ่เรา ร้องได้เป็น
อ๋อเป็นเป้กู ดังเป็นนะกูร้องได้เป้อันก็เห็นนู่นกันร้องได้ใจได้ ฮักน่าจึกถึกหน้าก็ใจมันเต้นดึกดึกหน้าคิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมา ฮักไหมจึกถึกหน้าถามยังนะจึกถึกหน้าคิดถึงดึกดึกหน้า นะ
จอย
กันหูไม่รู้เป็นอะไร
คนละเพลงกัน ผมนุกนัดใหญ่เราว่าบ้านเฮ้กูชอบจริง อันร้องปลางกลางปลางเออ ก็จึงร้องเพลงไอ้อักนั้นจึกจึกหัวใจมันเต้นดึกดึกกาเตก็ก็กาเต ช่วยกาเตอันแต่ว่านี่เออช่วยไอ้กูเปล่าๆกูบอกตรงๆกูจะเอา ซอยกูตื้อว่าช่วยจริงอันแต่นี่มันไม่ใจตรง กูกลานแกว่งอ้าว มึงปลือรู้เห็นมันหวานเห็นมันหวานอยู่ มันหวานอยู่
ฮักน่าจึกจึกหน้าก็ใจมันเต้นดึกดึกหน้า คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมา ฮักไหมจึกจึกหน้าถามยังไม่จึกจึกหน้าคิดถึงดึกดึกให้เธอหมดใจเลยเย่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  เย่เย่เย่
ผมได้ตายแล้วหัว ไอ้นี่มันไม่ตรงเหรอ แต่ว่ากายแต่นี่ถ้าได้ก็บ่าวีดูนุก ก้องบ่าวีกับใจตำเรื่อยนี่วันวันยิงเงายิงรอยเงาเก่าเลยมันร้อยเก่าเลยเงาเปื่อเปื่อมันร้อยเก่าเปื่อวันจ้าเบอร์ยกขึ้นมาเงาไม่เคยอยู่ใช้กรอบร้องมาตักเรามาเงากันเงากลางวันเงากันกลางดึกกันนะจึกจึกดึกดึกเงาเงาปลักตาย
เก่ง เก่ง
ซอย
เก่งดูแลตัวเองดีๆนะ
มันเป็นเรื่องราว
คือเก่งก็รู้ใช่ไหมว่าเขาจะมีครอบครัวแล้วอะ คือมันแบบมันไม่มีเวลาให้กับเพื่อนมันมาก่อนใช่ไหมแบบ